สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกๆ หนึ่งผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี สองร้อย บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม หก แปด แปด แปด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่าในช่วงของสถานการณ์ที่เราต้องช่วยกันหยุดยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับสำคัญที่สุดเลยคือหยุดอยู่บ้านครับ แล้วก็รักษาเรื่องของระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ารถยนต์ก็ยังคงต้องดูแลครับช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเข้าหน้าร้อนแล้วหลายคนกังวลเรื่องของระบบระบายความร้อนเรื่องของระบบแอร์เรื่องของระบบทำความเย็น มีข้อแนะนำครับตรวจเช็คดูซะหน่อยนะครับวันนี้ เจ้า Isuzu V-Cross คันนี้ครับบอกว่าใช้งานมาก็แหมปีกว่าๆแล้วที่ไม่ได้ตรวจเช็คเรื่องแอร์เลย แอร์ยังเย็นอยู่ไหมเย็นอยู่ครับแต่เริ่มรู้สึกว่าเวลาขับทางไกลแอร์มีกลิ่นหน่อยๆเพราะฉะนั้นพอแอร์มีกลิ่นแบบนี้ปุ๊บนะครับก็ต้องไปตรวจเช็คดู วิธีการที่จะบอกคุณผู้ชมก็คือว่าส่วนมากเนี่ยจะมีการล้างแอร์กันสองประเภท ประเภทที่หนึ่งเนี่ยผมใช้คำว่าแบบดั้งเดิม แบบดั้งเดิมคืออะไร ถอดตู้หรือตู้หรือคอนโซลเอาตู้แอร์ออกมาเลย ล้างทำความสะอาดประกอบกลับเข้าไป แบบนี้ดียังไงครับดีก็คือว่า ความสะอาดเอาว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะพูดอย่างนี้ไม่อยากจะพูดว่าเต็มร้อยเพราะมันอยู่ที่คนล้างด้วย แต่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สะอาดแน่นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ เวลาถอด แตกหักชำรุดเสียหายเวลาใส่ประกอบใส่เข้าไปไม่ครบแตกหักชำรุดเสียหาย อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ สองใช้เวลานานครับ ถ้ารื้อแบบรื้อตู้เนี่ยมีครึ่งวัน อย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงมีแน่ รื้อทำงานแบบเนี้ย ก็เลยมีวิธีการที่สองเกิดขึ้นครับเป็นวิธีการล้างแอร์แบบใหม่ซึ่งจริงๆก็มีมานานแล้วพอสมควร เขาเรียกล้างแอร์แบบส่องกล้อง วิธีการล้างแอร์แบบส่องกล้องก็คือว่า เขาจะล้างแบบ ลิ้นชักตู้แอร์อยู่ตรงไหนก็ช่างส่วนใหญ่อย่างรถญี่ปุ่นเนี่ยถอดลิ้นชักออกมาลิ้นชักเก็บของด้านซ้ายเนี่ย ส่องกล้องเข้าไป มีอันนึงเป็นกล้องอันนึงเป็นสายฉีดน้ำ นะครับกล้องส่องไปเห็นคราบเกาะสกปรกที่รังผึ้งตรงไหนเอาน้ำฉีดปึ๊บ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  แค่นี้เอง ประกอบกับ วิธีการแบบนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือหนึ่งสะดวกรวดเร็วครับ ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีประมาณนี้ สอง ลดขั้นตอนเรื่องของการแตกหักชำรุดเสียหายของชิ้นส่วนต่างๆแต่ข้อเสียของมันถ้าเทียบกับแบบแรกนะ สะอาดน้อยกว่า แต่ก็น้อยกว่าไม่มากหรอกคือถ้าเปรียบเทียบว่าไอ้แบบนี้ส่องกล้องเนี่ยสะอาดขนาดไหนถ้าแบบแรก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าแบบนี้ก็ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เดี๋ยวจะให้ ทีมงานเอาเจ้า Isuzu D-Max V-Cross คันนี้ ไปล้างแอร์ที่ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร B-Quik ครับ เห็นโลโก้สีเหลืองเห็น B-Quik ที่ไหนเข้าไปได้ทุกสาขา ล้างแอร์ได้หมด ไม่ต้องจองล่วงหน้า walk in เข้าไปเลย ไปถึงปุ๊บ ถึงเวลาทำถ้าทันถ้าได้ได้ทำเลยเนี่ยไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีจบแน่ นะครับ เอารถเข้าไปตรวจเช็คล้างแอร์เดี๋ยวตามไปดูกันครับขั้นตอนเป็นยังไงแล้วจะสะอาดขนาดไหน ไปเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมขจรศักดิ์เสน่ห์ผู้นะครับชื่อเล่นชื่อโอเล่ครับเป็นผู้จัดการสาขา B-Quik สาขาพระรามห้านะครับก็หลักๆนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ อ่า ห้าถึงหก รายการนะครับที่องค์ประกอบของระบบแอร์เลยนะครับเริ่มต้นก็จะเป็นหนึ่งคอมเพรสเซอร์แอร์ นะครับคอมเพรสเซอร์คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับจุดที่สองก็เป็นเรื่องของ อ่าคอนเดนเซอร์แอร์หรือคอยล์ร้อนนะครับแล้วก็ส่วนที่สาม จะเป็นเรื่องของ dryer นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ evaporator หรือคอยล์เย็น ส่วนตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการทำงานของระบบแอร์นะครับก็จะมีเรื่องของตัวรถด้วยเบื้องต้นนะครับคอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะมีเรื่องของในในด้านนี้นะครับในเรื่องของตัวคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับแล้วก็คอนเดนเซอร์นะครับแล้วก็มี dryer ที่ติดอยู่กับคอนเดนเซอร์นะครับแล้วก็ด้านในก็จะมี evaporator หรือคอยล์เย็นแล้วก็มีเรื่องของอ่าวาล์วนะครับวาล์วแอร์ระบบแอร์นะครับนี่คือหนึ่งในเรื่องของตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ก็มีหน้าที่การทำงานเรื่องของหนึ่งนะครับอัดนะครับ อัดสถานะแก๊สเป็นแรงดันเพื่อจะมาระบายความร้อนที่คอนเดนเซอร์นะครับแล้วก็ส่งมาที่ dryer เพื่อจะกรองอ่าสิ่งสกปรกในในน้ำยาแอร์นะครับเพื่อจะส่งมาที่ evaporator หรือตู้แอร์นะครับแล้วก็จะมี ฉีดไปที่ตัว วาล์วแอร์ด้านในนะครับมีเรื่องของหนึ่งนะครับตู้แอร์สองนะครับวาล์วแอร์แล้วก็สามในเรื่องของกรองแอร์ blower นะครับที่เป่าในห้องผู้โดยสาร ปัญหาหลักๆเลยที่ทางที่ผมเจอนะครับหนึ่งในเรื่องของตู้แอร์ตันนะครับตู้แอร์ตันนะครับเกิดมาจากเรื่องของหนึ่งนะครับในในรถเนี่ย ปล่อยให้สิ่งสกปรกสะสมนะครับแล้วก็สองเราอาจจะเดินทางไปที่ในกลุ่มที่ฝุ่นละอองเยอะ นะครับและของสามก็เรื่องของการรับประทานอาหารในรถตัวนี้นะครับเบื้องต้นนะครับแนะนำนะครับก็คือหนึ่งละหนึ่งเราคือต้องหมั่นตรวจเช็คระบบปรับอากาศของรถยนต์เนี่ยคือ เอาง่ายๆเลยคือทุกหมื่นโลได้ครับพร้อมเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับสองแล้วก็หมั่นตรวจสอบเรื่องของกรองแอร์นะครับน้ำยาแอร์ว่าน้ำยาแอร์มันมีในระบบเต็มที่หรือเปล่านะครับการดูแลระบบนะครับตู้แอร์ของเราคือมีอยู่สองแบบนะครับแบบที่หนึ่งคือเรื่องของอ่าหรือคอนโซลหรือเอาตู้แอร์เนี่ยออกมาล้างด้านนอกซึ่งทางทาง B-Quik น่ะจะไม่ไม่แนะนำลูกค้าเพราะว่าในเรื่องของ เรื่องของเวลาค่าใช้จ่ายที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวที่สองในเรื่องของล้าง Air Klean นะครับตัวนี้เป็น ตู้ล้าง Air Klean นะครับก็จะมีเรื่องของสะดวกนะครับสบายใช้เวลาน้อยประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งทาง B-Quik ก็จะมี ค่าใช้จ่ายเรื่องของล้างตู้แอร์มีสองราคาถ้าเป็นรถกลุ่มยุยุโรปก็จะเป็นอยู่ที่ สามพันสองร้อย แต่ถ้าเป็นรถกลุ่มญี่ปุ่นนะครับรถที่วิ่งอยู่บ้านเราเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ Air Klean ตัวนี้นะครับคือ การลักษณะล้างเนี่ยคือล้างได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับขั้นตอนก็จะมีเข้าไปส่องกล้องนะครับส่องกล้องเพื่อดูความสะอาดของตู้แอร์แล้วก็ล้างตามหน้างานที่เราเจอนะครับตัวนี้ ครับผมหนึ่งก็จะมีเครื่องนะครับล้าง Air Klean สองคือกล้อง microcam เพื่อจะส่องตู้นะครับดูในเรื่องของสิ่งสิ่งสกปรกในตู้แอร์นะครับว่าในจุดต่างๆนะครับว่าตำแหน่งองศาที่เราจะล้างไปด้วยว่าต้องล้างยังไงมุมไหนนะครับอะไรยังไงอีกทีหนึ่งนะครับครับเบื้องต้นนะครับการตรวจเช็คระบบแอร์เบื้องต้นว่าตู้แอร์เราสกปรกหรือเปล่านะครับโดยยังไม่ผ่านกล้องคือหนึ่งเราดูจากสภาพของกรองแอร์ถ้ากรองแอร์สกปรกอุดตันมันก็ส่งผลไปให้เรื่องของตู้แอร์เราตันด้วยนะครับสองนะครับเรื่องของตัว blower นะครับตัวนี้ทำหน้าที่ปั่นในเรื่องของความเย็นที่ในห้องผู้โดยสารนะครับถ้าตัวนี้สกปรกอุดตันมากตู้เราก็ตันมากเหมือนกันนะครับตัวที่สามเราจะรู้ได้ไงว่าตู้แอร์เรานี่ตันมากน้อยเท่าไหร่นะครับก็คือเราจะส่องโดยผ่านกล้อง microcam นะครับไปที่ตู้นะครับว่าจะเห็นสภาพตู้ด้านในเลยว่าตู้เราสกปรกมากน้อยเท่าไหร่ยังไงนะครับแล้วก็กล้องตัวนี้สามารถปรับองศาต่างๆที่ในเรื่องของการล้างนะครับ Air Klean ได้นะครับตัวนี้จะเป็นเป็นน้ำยาล้าง Air Klean นะครับ ตัวนี้สภาพประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือยังไม่สกปรกอะไรมากคือ มีฝุ่นเป็นจุดตามตู้แอร์ยังไม่ถือกับว่าเป็นทั้งใบขั้นตอนการล้างตู้นะครับหนึ่งนะครับเราส่องกล้องนะครับเข้าไปที่ตู้แล้วก็ปรับองศาระดับของตัวกล้องเพื่อจะฉีดน้ำนะครับล้างนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือฉีดน้ำล้างนะครับ ให้ทั่วตู้นะครับ สองนะครับก็จะมีปรับเรื่องของน้ำยาที่จะเข้าไปล้างในตู้แล้วนะครับก็ฉีดตามรอยที่มันสกปรกนะครับในตู้ให้ทั่วนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับตามที่กล้องเราเข้าไปถึงหนึ่งเราต้องดูจากสภาพตู้เราก่อนครับถ้าตู้เราเป็นโคลนมากหรือตันมากอย่างเงี้ยครับมันก็จะต้องใช้เวลาเรื่องของการแรงดันการปรับแรงดันน้ำยาแรงดันน้ำที่เราไปล้างในตู้ครับถ้าเราปรับแรงดันมากมันอาจจะทำให้ตู้เรารั่วได้ถ้าสกปรกมากก็ หนึ่งถึงสอง ครั้งถึงจะสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้านะครับแต่ถ้าเป็นสภาพของตู้คันนี้ก็คือประมาณครั้งเดียวคือจบแล้วล้างน้ำยาทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับแล้วก็ มาล้าง น้ำเปล่าออกอีกรอบหนึ่งเพื่อจะล้างพวกคราบน้ำยาต่างๆที่ค้างอยู่ในตู้ออกนะครับพอเสร็จขั้นตอนในเรื่องของล้างน้ำยาเสร็จเราก็จะมีขั้นตอนอบโอโซนนะครับในห้องผู้โดยสารนะครับสตาร์ทรถไว้เปิดแอร์แล้วครับแล้วก็ เปิดเครื่องอบโอโซนทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับตรงนี้ อันนี้ก็คือเสร็จในเรื่องของขั้นตอนในการล้างตู้ Air Klean ครับ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายเรื่องของการอบโอโซนในเรื่องของการล้างตู้แอร์นะครับ นะครับหนึ่งก็จะมีเครื่องในเรื่องของในละนาเครื่องอบโอโซนนะครับแล้วก็จะมีน้ำยาที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับฉีดตามจุดต่างๆของรถตามซอกตามมุมต่างๆนะครับตรงนี้นะครับใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับส่วนในเรื่องของการรับประกันของ ล้างตู้ Air Klean นะครับจะมีอยู่นะครับในเรื่องของรับประกันตู้รั่วนะครับถ้ารั่วเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับอยู่ที่หนึ่ง สามสิบวันหรือหนึ่งเดือนนะครับส่วนราคาจะมีอยู่สองแบบรถยุโรป สามพันสองร้อย แต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ
เห็นไหมครับวิธีการขั้นตอนต้องเอาพลาสติกมาห่อมาแรปรับรองว่าไม่มีเรื่องของการเปียกเรื่องของการเฉอะแฉะเละเทะ ที่สำคัญค่าบริการของรถแบบนี้ รถญี่ปุ่นแล้วกัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สามพัน บาท นะ ถ้ารถยุโรปเพิ่ม หนึ่งพัน นะครับ ก็ สะอาดสดชื่นแอร์เย็นไม่มีกลิ่นอับนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างตอนนี้คือมีการตรวจเช็ค ฟรี สามสิบ รายการของทาง B-Quik เข้าไปล้างแอร์ทั้งทีให้เขาตรวจเช็คฟรี สามสิบ รายการไปด้วยเลยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับจะได้ สบายใจได้ว่ารถของเรายังพร้อมใช้งานอยู่แม้ว่าช่วงนี้จะ work from home แต่รถก็ยังพร้อมจะใช้งานปุบปับขึ้นมาเอารถออกไปใช้งานไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ท้ายที่สุดนะครับ บอกคุณผู้ชมก่อนว่า หาข้อมูลได้นะครับเข้าไปในเว็บไซต์ของ B-Quik ก็ได้จะได้รู้ว่าสาขาขาที่อยู่ใกล้บ้านอยู่ตรงไหนนะครับ จะไปกี่โมงดีสอบถามเขาก่อนเบื้องต้นก็ได้ นัดหมายไว้ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับ หยุดอยู่บ้านครับเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยแล้วหมั่นล้างมือบ่อยๆ สถานการณ์ต่างๆจะได้คลี่คลายขึ้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกๆ หนึ่งผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี สองร้อย บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม หก แปด แปด แปด